คำถามที่ 2 หน้าลอกนานเกินไป สาเหตุเกิดจากอะไร ก่อนที่จะไปดูสาเหตุเราไปดูกันว่า มาตรฐานของการลอกโดยปกติควรจะลอกกี่วัน การลอกนะคะอยู่ที่ 7 วัน 15 วัน 21 วัน เดือนหนึ่ง หรือบวกลบนะคะ ไม่ควรเกิน 45 วัน บางคนที่เขาใช้สูตรนะคะผลัดเซลล์ 45 วัน ก็อาจจะอยู่ที่ช่วง 45 วันได้หรือมากกว่านั้นบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ควรเกิน 2 เดือน สมมุติว่าบางคนเนี่ยนะคะลอก 2 เดือน 3 เดือน อันนี้ถือว่านานเกินไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์มาตรฐานควรจะอยู่ที่แค่ 7 วัน 15 วัน 21 วันนะคะ ก็กำลังพอดีพอดีนะคะสำหรับคนที่รักษาแบบออนไลน์นะคะ เพราะยิ่งสุขเนี่ยเน้นสอนออนไลน์เป็นหลัก แต่คนที่เขาไปลงพอกสดนะคะ หรืออาจจะใช้สูตร 45 วันอาจจะมากกว่านั้น แต่มากกว่านั้นแต่เขาก็อยู่ในความควบคุมดูแลของศูนย์นะคะ เขาก็จะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้มากนะคะ บวกลบ ก็อาจจะมากกว่านี้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้า 2 เดือนก็มากไปแล้ว 3 เดือนก็เกินไปนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรื่องของการที่ลอกนานเกินไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของเวลา งั้นสาเหตุก็จะต้องมาจากเวลาแน่นอนนะคะ นั้นเวลาที่เราลงครีม ยิ่งสุขจะย้ำเสมอนะคะทำไมย้ำเสมอเลยว่าปรับสภาพผิวนะคะ ปรับแค่ 7 วันนะคะ เพราะอะไรนะคะ เร่งเซลล์เร่งแค่ 7 วันพอนะคะ เต็มที่ถ้าหน้ายากเนี่ยไม่ควรเกิน 15 วัน นะยิ่งสุขจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ จากประสบการณ์ที่นะคะทำงานด้านนี้มาหลายๆปีนะคะ จับเทคนิคนะคะ แล้วก็ทริคเล็กๆน้อยๆจากกระบวนการผลัดเซลล์เนี่ยนะคะ ว่าถ้าเราทาครีมกี่วันนะคะหน้าจะลอกเป็น 2 เท่าของจำนวนที่เราทาครีมยังไง เช่นนะคะ ถ้าเราเริ่มนะคะเร่งเซลล์ 7 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะ แล้วหน้าของเรา รับสมุนไพรเต็มที่ หน้าของเราอิ่มยาเต็มที่ หรือเราปล่อยให้หน้าลอกนะคะ ภายใน 7 วันนี้ หน้าของเราจะลอกประมาณ 15 วัน จะลอกเป็น 2 เท่าที่เราทาครีมทายามานะคะ โอเค นี้ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราทา เกิดว่าเราปรับสภาพผิว เราปรับสภาพผิวไปแล้ว หน้าของเราก็ยังไม่รับครีมสักที ปรับสภาพผิวไม่ได้ เร่งเซลล์แล้วก็เซลล์ยังไม่ขึ้น แล้วเราทาครีมยืดเยื้อไป สมมุติทาไปเรื่อยเรื่อยเอื่อยเฉอยไปเลยทาไปสักเดือนหนึ่ง หมายความว่ายังไง ถ้าทาไปเดือนหนึ่งแล้วหน้าเรารับครีมเต็มที่ หรือเราปล่อยให้หน้าลอก หน้าเราจะลอก 2 เดือนเลย นี่คือเหตุผลนี่คือสาเหตุที่ทำให้หน้าลอกนานและเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงถ้าใครเคยดูคลิปนี้นี่นะคะคลิปนี้ที่ยิ่งสุขขึ้นให้ดูนี่นะคะ หน้ายังแดงจบไม่สวยถ้าใครได้เคยดูแล้วน้องเลิฟทาครีมเอ็กตาฟานาน2เดือนแล้วหน้ายังแดงหน้าลอกตลอดเวลาหน้าลอกยาวนานเลยเอามาให้พี่ยิ่งสุขแก้นะคะพี่ยิ่งสุขใช้เวลาแก้4เดือนลองเข้าไปดูรายละเอียดในนั้นกันนะคะถ้าใครอยากรู้ที่มาที่ไปด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งปวงนี้จะสังเกตนะคะว่ายิ่งสุขจะย้ำเสมอเลยนะคะว่าปรับสภาพผิว7วันก็พอนะคะเร่งเซลล์7วันก็พอยากสุดนะไม่เกิน15วันเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าสูงสุดนะคะคุณปรับสภาพผิวมาคุณเร่งเซลล์มา15วันอย่างมากถ้าปล่อยให้หน้าลอกหน้าก็จะลอกประมาณ1เดือนเท่านั้นเต็มที่1เดือนเท่านั้นนะคะได้แค่ไหนแค่นั้นก่อนนะคะนี่คือถ้าเรานะคะทายายืดเยื้อหน้าของเราก็จะลอกยืดเยื้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะลองทำตามสูตรของพี่ยิ่งสุขดูนะคะว่าจะได้ผลดีไหมสำหรับคนที่ไม่ชอบลอกนานไม่ชอบลอกยืดเยื้อ2นะเรื่องของเวลาไปแล้วสาเหตุที่2เรื่องของปริมาณตัวครีมตัวยาที่เราใช้ทุกอย่างมี limit มีข้อจำกัดใช้น้อยไปก็ไม่ดีใช้มากไปก็ไม่ดีในเคสนี้พี่สุขเจอมากในกรณีที่ไม่ได้ปรับสภาพผิวก่อนมาเร่งเซลล์เลยเคยไหมคะถ้าเกิดว่า FC ใครเคยทำนะคะแล้วเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาอาจจะนึกออกนะเวลาที่เราไปเร่งเซลล์เลยจะโดยการลงผงเร่งลงคนเขียวหรือลงหยดทิพย์หรือว่าไปพอกสดอะไรก็แล้วแต่แต่พอกสดอะยิ่งสุขจะไม่พูดถึงนะเพราะว่าตัวพอกสดเนี่ยเขาจะมีศูนย์ดูแลเขาจะควบคุมอาการได้ทั้งวันเวลาการลอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ยิ่งสุขจะเน้นไปทางคนที่รักษาออนไลน์แล้วในช่วงนี้ในปี2ปีเนี่ยคนที่รักษาออนไลน์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของการลงตัวครีมปริมาณตัวครีมก็ต้องระวังด้วยตัวปริมาณครีมเนี่ยนะคะถ้าเราทามากไปสะสมเข้าไปในผิวเราเยอะๆเยอะๆก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าของเราลอกนานด้วยนะ ยังไงเดี๋ยวพี่ยิ่งสุขจะพูดให้ฟังยกตัวอย่างให้ฟังนะคะจะได้นึกภาพออกนะคนที่ไม่ได้ปรับสภาพผิวมาก่อนนะคะหน้าเขาก็นะคะจะรับยาบางส่วนเนี่ยไปเร่งเซลล์เลยเช่นนะคะ ซื้อตัวครีมไปซื้อหยดทิพย์ซื้อคนเขียวไปซื้อผงเร่งไปไปถึงก็ไปลงคนเขียวไปลงหยดทิพย์ไปลงผงเร่งอะไรก็แล้วแต่ลงไปทีนี้เวลาที่หน้าเกิดอาการเขาจะเกิดอาการบริเวณนี้ก่อนโหนกแก้มก่อน โหนกแก้มคือส่วนที่รับยาได้ง่ายที่สุดนะทีนี้พอหน้าเนี่ยรับยาเฉพาะโหนกแก้มก็ยังไม่ได้ทั่วหน้าใช่ไหมคะ กรามยังไม่ได้หน้าผากยังไม่ได้จมูกยังไม่ได้คือส่วนอื่นยังไม่ได้ก็เร่งใส่ยาเข้าไป นะใส่ยาเข้าไปใส่ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยพอใส่เข้าไปทุกวันยาก็ไปสะสมอยู่ในหน้าก็เกิดอาการโอเวอร์พอถึงเวลาที่หน้าเขารับยารับครีมเต็มที่เขาก็เกิดการปะทุเกิดการลอกแม้ว่าเรายังไม่ได้กำหนดวันให้เขาลอกนะคะคือคุณใส่ไปเรื่อยๆ FC ใส่ไปใส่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 ไปวันหนึ่งเขาก็มีวันที่จะเต็มมีวันที่เขาเรียกว่าอะไรนะถึงกำหนด ที่จะต้องลอกมาทีนี้ถ้าเราทาไปเยอะถ้ายิ่งทาเยอะด้วยใส่ครีมไปเรื่อยๆโดยหวังว่าเดี๋ยวตรงเซลล์ตรงนี้จะขึ้นนะคะถ้าเขายังไม่ขึ้นก็ใส่ไปเรื่อยๆเยอะด้วยแล้วก็วันเวลาที่ลงก็เยอะด้วยเช่นลงเกิน1 เดือนนะถึงเวลาลอกเขาก็ลอกนาน นานเลยนะคะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าลงยาไปในปริมาณเยอะๆๆๆเช่น20 วันเวลาลอกก็จะลอกนานนะคะเคสนี้จะลอกนานแล้วก็ลอกเยอะด้วยนะคะเพราะงั้นนี่คือสาเหตุที่หน้าลอกนานนั้นวิธีการแก้นะคะวิธีการแก้เราก็ต้อง ลงตัว ครีมลงตัวยานะคะตามวันเวลาที่กำหนดนะคะแล้วก็ลงในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะคะไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไปแล้วก็ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ศูนย์แล้วปัญหาหน้าลอกนานก็จะไม่เกิดกับใคร จะไม่มีปัญหานั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปฟังเรื่องของนะคะผงพอกไพเจลเราควรจะทาตอนไหนนะคะทาช่วงไหนถึงจะดีโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปหน้า